กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมเชฟเอกเจ้าเก่านะครับนะวันนี้มีเมนูจาก The Eateria Gourmet เป็นพายหมูแดง มีน้ำมันพืชนะครับแล้วก็หมูแดงหั่นเต๋านะครับใช้ส่วนสันคอหมูนะครับมีติดมันนิดๆหอมมากๆเลยแล้วก็มีหอมใหญ่สับมีไข่แดงมีผงพะโล้นะมีน้ำเปล่ามีซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายมีแป้งข้าวโพดละลายน้ำและที่ขาดไม่ได้อันนี้ก็คือเป็นแป้งพัฟพาสทรีนะครับซื้อแบบแช่แข็งมาใช้ก็ได้ก็เดี๋ยวเราตั้งกระทะให้ร้อนสักนิดนึงก่อนเอาน้ำมันพืชลงไปนะครับสักครึ่งช้อนก็พอตามด้วยหอมใหญ่นะครับแล้วผัดหอมใหญ่ให้มันหอมๆก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยหมูแดงนะครับอย่าไปหั่นใหญ่มากนะไปหั่นใหญ่มากแล้วเดี๋ยวห่อไม่ได้นะฮะใส่ผงพะโล้นะครับน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวนิดนึงผัดให้กลิ่นผงพะโล้ขึ้นมาหอมๆก่อน เติมน้ำนิดนึงนะครับสังเกตว่าผมใช้เครื่องปรุงแต่ละอย่างนิดเดียวนะเพราะว่าหมูแดงเราอร่อยอยู่แล้วครับแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำแล้วให้มันข้นสักนิดนึงเวลาเราห่อจะได้ห่อง่ายๆแล้วก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของไส้ แล้วตักไส้ใส่เข้าไปไข่แดงนะครับทาสักนิดนึงทารอบๆหน่อยเวลาห่อแป้งจะได้ติดกันง่ายขึ้นแล้วก็พับเข้าไปปิดให้สนิทนะครับปิดไม่สนิทเดี๋ยวเวลาไปอบแล้วเนี่ยไส้ทะลักออกมาแล้วก็แต่งขอบให้มันสวยงามนะครับทาไข่ก่อนนะครับเวลาอบออกมาแล้วสีจะได้สวยครับเดี๋ยวเราจะเอาไปอบกันนะครับไฟ180 องศานะครับเราคอยดูอะไรกันไม่นานแล้วนะครับก็ไม่น่าจะเกิน10 นาที ก็อบเสร็จออกไปแล้วนะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้พายหมูแดงเป็นเชฟได้ง่ายๆกับ Gourmet Meat ครับ